โอเค ไปไป เอออมต้องจับจังหวะไว้ถ้าอมจับจังหวะเป็นมันก็จะเร็วมากเลย เออเนี่ยประมาณเนี้ยแบบนี้แหละ สุดยอดป่ะเร็วเร็วกว่าที่พี่ตั้มตั้งให้ป่ะ งั้นงั้นก็ถึงโอมถึงเวลาแล้วล่ะ ถึงเวลาแล้วที่โอมต้องไป <laughs> ติดกระจกเซ็งมาก เดี๋ยวเคลียร์กระจกก่อน ลูกสวนหมด ไม่ทิ้งซองทำไมวะกูฆ่าตัวตายก่อน อืม อันนี้แบบอันนี้แบบเอ่อถ้าเป็นผมสับเองอัตโนมัตินะฮะมันจะมันจะได้ยินเสียงกูป่ะเนี่ย เดี๋ยวสับเองให้ดูอันนี้แค่สับเองนะเดี๋ยวเอามาโคปิดกัน อันนี้สับเองนะครับ อันนี้สับเอง อันนี้เป็นมาโค อันนี้แหละครับมาโคแล้วถึงเวลาที่เราต้องไปกันแล้ว ยิงกูสิ เข้าเกาะกลางไปเลย ไปดูนี้ครับดูนี้ ถ้าเกิดเป็นมาถ้าเกิดเป็นมาโคนะฮะ ถ้ามาโคสับเร็วกันมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะไม่มีลูกออก <laughs> เห็นไหมฮะสับไปสับเร็วก็ไม่มีลูกแต่สับถ้าสับถ้าสับแบบปกติดีๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นไงราชากะโหลกครับตอนนี้ราชากะโหลกจะดีดเอเลี่ยน ไปอวกาศนอกโลกหนึ่ง สองสาม อ่า <laughs>
แต่เวลาแข่งกันเนี่ยเขาใช้ไอ้ใช้เมาส์ macro เหรอวะ
เออมามาโค
ล็อต ให้ใช้ได้เหรอ
เห็นไหมเดี๋ยวโดมมาดูดิเดี๋ยวโดมมาดูพวกผมเล่นกันเดี๋ยวโอ้โหซองสับอย่างไวอ่ะ นี่ดูเป็นกระจุกเลยครับดูของผมครับ อ๋อไม่แพ้กันไม่แพ้กันครับแต่ไม่กระจุก แต่มันจะใหญ่กว่าหน่อย เดี๋ยวผมจะวัดนะครับอ่ะไปฝั่งนู้นอม แต่ผมจะยิงนัดเดียวให้แตกไปเลยทีเดียว อ๋อเหลือเท่าไหร่ อ่ะยิงมา โอ้โหแค่ เออเออ โอ้ เออ เออเออ
Headshot.
ไอ้เสือกูตาย เล่นกับซองดีนะครับตอนนี้ แต่ถ้าระยะไกล ซองนี้สู้ไม่ได้เลยนะครับ อยากเก็บซองนี้มาเล่นจัง บินเลยกู ใส่กูเหลือศูนย์ห้าเหี้ยเอาอะไรเนี่ย อะไรวิวคิดโอ้ พี่เล่นคิด พูดถึงคิดต้องต้องต้องเป็นต้องเป็นเมาส์ที่ทำเมาส์อินเฟอร์โนอ่ะเมาส์ทำให้มันไม่ดีด ขอบินเลยกู <laughs>
Helmet protection.
สอง <laughs> อันนี้มีหกนัดครับ อันนู้นมีแปด โอ้โห ตอนนี้ตอนนี้เราพักการต่อสู้กันสักครู่นะครับ มาเอาซองเข้าไปใกล้ๆกัน จะได้จะได้ดูซองใหม่ เกิดซองใหม่ขึ้น เดี๋ยวกูต้องหันหลังเข้าไป หันซองมาเข้ามาในร่างกายดิ เอ้ยมาอยู่ตรงนู้นดิ อยู่ตรงนี้ มามานี่มานี่ดิ หันซองเข้ามาในร่างกายเลย หันซองเข้าไป เดี๋ยวดิ ทำเป็นซองใหม่ขึ้นมา เอาฟันเถอะ <laughs> โอเครวมละ โอเค เข้าแล้ว เข้าแล้ว เออ เข้าแล้ว รีบไปไหนล่ะ เออ มา เอาหันซอง นี่นี่นี่ซองใหม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินหน้ามาเลยเออ พอแล้ว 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 ไปไหนล่ะ นี่นี่เกิดซองใหม่เกิดขึ้นครับ ซองใหม่ <laughs> ซองใหม่ครับ ซองใหม่ <laughs> นี่คือซองใหม่ที่เกิดขึ้น ตีนลั่น
Red team win.
โอเคไป เอาเอาเอาไปเอาโอ้โห ลง YouTube เลยอะ